ครับพี่น้อง
ทีมซี่ทีมซี่
ทีมซี่อีกแล้ว โอ้
สลับปรับเปลี่ยนเออเอา
ฟังเพลงซาแล้วอ๋อฟังเพลงไวแล้วมาฟังเพลงซาครับพี่น้องวันนี้
เออ
เป็นกำลังใจให้ทีมซี่นะเด้อครับเด้อ
กำลังใจพ่อนะลูก
โอ้
เอาแดนเซอร์ครับแดนเซอร์เออสุดยอด ใต้ต้นสะแบงพระถังปงแรงดังวอนวอนใจหำฮีหำหอนคิดถึงบางอ่อนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกลไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา เจ้าคงบ่จำผู้บ่าวตัวดำคนเดิม ป่านนี้เจ้าคงลืมเวลาผ่านไปมันไม่มีค่า สะแบงต้นเก่าที่เฮาเคยนัดนั่งพบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยราสะแบงคงรู้ อายเศร้า สำได้ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอกดละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยนะคะ อาทีมซี่มาเสียงดีแท้สัว คนเคยสัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไล่ดอกลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนกืออยู่ผู้เดียว ทางเที่ยวแต่ก่อนมันเป็นหินแห้งหอดยำแล้งไอผ้ายางเบิ้งสะแบงเป็นดอกบัวเหน็บหูน้องสุดถนอม บ่หอมแต่ว่ามันเป็นสีเข้มคือหัวใจแดงใจวาย คือหัวใจบักอายสีแดงเข้มย้อนหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่าย เป็นตานายแท้ละน้อคนเฮาความผิดหวังจากเจ้าเจ็บเถื่อนี้เกือบแม่นตาย คุณตัวน้อง นั่งมือนั่งมองจักสิห้องใส่ไพ่
จักเดียว
สุดท้ายคือต้องทำใจ ไว้พรใจให้เจ้าสุขทา ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตาสิอยู่เฮ็ดไร ทำนา อยู่ตามภาษา หนุ่มนาคนจน
บาดชิดจัง
ป้า เอา
เจ้าก็ร้องเพลงมวนมานี่บ่ได้นี่
เอา
<laughs>
จะย่องไปว่าไอ้
เจ้าเป็นหมกว่าได้ใส่สนอกเออ
ไปหัวตาเด็ไม่ไม่เสร็จได้เดี๋ยวนี้
บ่โอ้
โอ้
ย
นี่ล่ะ มันหย่อนเป็นหย่อนไม่ไม่ได้เห็นบอ
ผู้จังสีสร้างตะโดดกับไข่เนาะ สดสวดจักบาทนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
ปาดคุณครูชินจัง ทำไมร้องเพลงเพราะขนาดนี้
เอ่อได้ไม้ไม่จากพี่หนุ่มแคบหมูครับ
โอ้ได้ไม่ไม่ตีที่ผ่านมาเป็นย้อนไม่ตีตัวนี้นะ
นาซิเม
ไม่ได้เป็นย้อนเสียงตี โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และแล้วเราก็มาถึงนี่อีกแล้วครับพี่น้องมองเก่ามองเดิมเฮ้านี่คือโตเกียวมิวสิก live streaming นะครับพี่น้องรอบนี้ อี พี ที่ ยี่สิบสาม มาพบมาพอกันแล้วปาดมาไก่ฮอดยี่สิบสามมาเตสเต็ม
ยี่สิบสามแล้วค่ะบอส
อายุอายุเท่าไหร่แล้วหนูนะลูก
<laughs> หมายถึง อี พี ค่ะ อีพี
อ๋อ
ยี่สิบสามแล้ว
อี พี อายุเยอะกว่าสแตมอีกนะนี่
ใช่
อ่าบอกแล้วว่ารอบนี้นะครับผมเรามาในคอนเซปต์เวทีชีวิตหรือ The Show of Tokyo ครับพี่น้อง ซึ่งศิลปินโตเกียวมิวสิกพร้อมทีมงานนะครับผมแบ่งเป็น สาม กลุ่ม กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C นะครับผมโจทย์ของเราใน อี พี นี้พี่น้อง เฮ็ดหยังแนบตีให้ทุกคนเตรียมการแสดงของเจ้าของมา เตรียมงานโชว์ของตัวเองมา โชว์ไม่มีจำกัดไม่มี ขีดเส้นว่าภาษาไหนวัฒนธรรมไหน แต่ละคนจัดแบบ โอ้ยพี่น้องเฮ็ดคักเฮ็ดคักก็งานค่ายสั่งอีกเออ งานค่ายสั่งกับบอลเลิศป่านนี้มันเป็นหยัง
มันได้แข่งกันเด้ค่ะบอส
ทีเซอร์คือพากันไทยออกมางามแทบ
หืม
จัดแจงเวลาของเจ้าของเองดีดีย่ามกูสร้างไปสายย่ามเออหรือว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้ หรือว่าเขาต้องแบบว่าจัดแจงตัวเองรู้สึกว่าเพียบเพียบพร้อมพร้อมเพียงกันดีมาก เลิศไหมเลิศเนาะแต่ว่าบอกปรบมือให้เลยว่าทุกคนซุ่มซ้อมกันแบบสุดๆแค่ teaser บางทีมนะมีการหลอกล่อด้วยนะซ้อมไม่ให้คนเห็นแบบเขาก็จะมาว่าวิทีมนี่คือผมไม่อยากให้คนเบิงเลยบาได้แท้เอาไปซุ่มซ้อมบ่ให้คนเบิงแมนบอคู่บิกกี้แครี
บอมี่ค่ะ
เสียง เสียงคักเสียงเนี่ยย่านตะปิ่นไข่ย่านตะเขาแก่เกมเจ้าของได้นะครับผมและนี่คือทีม A B C ที่จะเข้า ร่วมการแข่งขันในคืนพรุ่งนี้บอกเลยว่าคณะกรรมการสามท่านมีไผ่แน่นะเฮ้อ เพิ่นซื้อว่าอีหยัง
ทีม เอ ซื้อว่าหยังค่ะ
บ่แม่คณะกรรมการไม่เพิ่นซื้อมาตาใสเนี่ย
โอ้ กรรมการ
อันนี้ก็บ่รู้เรื่องรู้เล่า
ซ่อมหลายค่ะบอส
คู่แชทกับมา คู่แชทอายาลา พี่บอยศิริชัย ผู้บริหารคณะหมอลำใจเกินร้อยมาตัดสินด้วย อาจารย์อาทิตย์เอออาจารย์อาทิตย์ ครูเอกดนตรีเลยสามท่านนี้จะมาตัดสินงานของเราในค่ำคืนของพรุ่งนี้ แต่มือนี่เฮาสิให้แนะนำตัวก่อนทักทายพี่น้องก่อนละกะผู้ใดอยู่เบอร์ใดมันมีผู้ดึงบ่มีเบอร์มันเป็นผู้ใดฮะ มันไปอยู่ทีมใดมันคือบ่มีไป
ติดป้ายไว้อันข้างในนี่ครับผมขยับเบิ้งกลับมาเปิดเบิ้งนะ นี่
โอ้
ป้ายไปไหนครับวันนี้
ป้ายเออคือสายเลือดทีมซีมันเข้มข้นนะป้ายก็ไม่จำเป็นนะ
หักคะแนนเลยค่ะหักคะแนนเลยค่ะไม่พร้อม
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> ใช่ไหม
หักคะแนนเลยค่ะไม่พร้อม
เออ มันมีผลนะทุกคนนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แต่วันนี้บอกเลยว่า อันนี้นั่งร้านของทีมไหนนี่
ทีม เอค่ะ
ป้าเดี๋ยวบอกว่าจะปีนนั่งร้านแล้วพ่นไฟหรอ ขนวงโยมาประสานสี่สิบห้าสิบชีวิต มืออื่นต้องเตรียมของกองประมาณสองร้อยกองครับพี่น้อง เพราะว่าแต่ละทีมเจ็ดสิบชีวิตห้าสิบชีวิตสี่สิบชีวิต ไม่มีใครยอมใครนะครับผม